สวัสดีค่ะมีคำถามค่ะพี่ตุล
ครับ ครับ สวัสดีครับน้องเต้
คือก่อนเอ่อค่ะ ก่อนนอนจะสวดมนต์และเดินจงกรมอะค่ะแต่ว่าทำไปด้วยความขี้เกียจอะค่ะก็หลายๆครั้งก็แค่เดินเพื่อให้ได้รู้สึกว่าเดินแล้วแต่ไม่ได้มีความรู้สึกตัวอะไรอะค่ะควรจะทำต่อไปหรือควรหยุดดีคะแล้วก็การสวดมนต์เดินจงกรมแบบขี้เกียจเนี่ยส่วนส่งผลเสียมากกว่าผลดีหรือเปล่าคะ
อ่าเนี่ยเป็นข้อสังเกตที่ดีมากเลยนะอ่าเพราะหลายคนเนี่ยก็ทำกันในลักษณะนี้อยู่ คือ เดินจงกรมหรือว่านั่งสมาธิแล้วก็ทำไปอย่างนั้นเองทำไปด้วยความเคยชินหรือบางคนทำไปด้วยความคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นบุญมันเป็นกุศลนะ แต่ คล้ายๆทำแบบทู่ซี้ทำคล้ายๆทำแบบเหมือนกับไม่ได้มี คือคือมีแต่ตัวอยู่ตรงนั้นมีแต่ตัวที่นั่งสมาธิมีแต่ตัวที่เดินจงกรมแต่ใจไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลยไม่เคยอยู่ตรงนั้นเลยนะ คำถามของเต้ก็คือว่า ควรทำต่อไหม หรือว่าควรหยุดนะ เอาอย่างนี้ก่อนคือควรหาวิธีที่เราจะเดินจงกรมหรือว่านั่งสมาธิให้มันมีความสุขมากขึ้นให้ได้ก่อน พยายามพยายามอย่างนี้ก่อนคืออย่าไปหยุดทันทีนะ เพราะถ้าหากว่าเราทำแล้วมีปิติมีความอิ่มใจมีความสุขได้เราจะอยากทำเองอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดาของจิตนะครับ นี้ถ้าพยายามแล้วแล้วมันยังไม่มีความสุขมันยังมีความรู้สึกว่าอยากไปทำอย่างอื่นอยากไปเล่นอยากไป เสพความบันเทิงหรือว่า ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้นอนเฉยๆนะ อย่างนี้ เทียบกันกับการพยายามแบบทู่ซี้ทำไปแบบสังกตายอย่างไหนมันเป็นบุญอย่างไหนเป็นบาปนะ ต้องตอบว่าแม้ความพยายามที่จะทู่ซี้ทำนะมันก็ถือเป็นบุญชนิดหนึ่งยังมีพระชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้าที่ระหว่างที่พระองค์เดินทางเวียนว่ายตายเกิดเป็น พระโพธิสัตว์นะครับอยู่บนเส้นทางพุทธภูมินะมีอยู่มีอยู่ชาติหนึ่งคือท่านถือบวช นะ เป็นฤาษีตั้งแต่อายุยังน้อย น่าจะสักประมาณ ยี่สิบสามสิบ อะไรแบบนี้นะเพราะว่าเบื่อชีวิตแบบโลกโลกแล้วก็ไม่มีญาติมิตรไม่มีใคร นะแล้วก็ มี เส้นทางของบรรพชิตหรือว่านักบวชที่ที่ถือที่ถือพรหมจรรย์นะแบบฤาษีเพราะยุคนั้นไม่มีพระพุทธเจ้าอุบัตินะครับก็ต้องทำกันตามมีตามเกิดนี้คำว่าตามมีตามเกิดเนี่ยมันก็คือว่าเข้าใจหลักการปฏิบัติแบบไหนก็ยึดถือเอาหลักปฏิบัติแบบนั้นไป ทำไปเรื่อยๆนะโดยที่บางทีเนี่ยอาจจะไม่มีครูบาอาจารย์ชี้ให้ได้ เกิดสมาธิแบบที่มันมีคุณภาพหรือว่ามีความสุขมีปิติอะไร แม้เนี่ยแม้แต่พระพุทธเจ้านะในช่วงที่ท่านยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ไม่ใช่ว่าท่านประสบความสำเร็จในการเป็นฤาษีที่ได้ขึ้นไปเป็นพรหมเสมอไปบางชาติเนี่ยท่านบอกเลยนะอย่างชาตินั้นเนี่ย ท่านมีความสุขอยู่แค่วันเดียวคือวันที่ได้บวช อีกห้าสิบปีต่อมาเนี่ยไม่มีความสุขแม้แต่วันเดียวนี่ท่านท่านไปเอ่ยอ้างเป็นสัจจวาจาเพื่อที่จะเอาบุญตรงนี้เนี่ยมาช่วยใครผมจำรายละเอียด ไม่ได้นะแต่มีอยู่มีเรื่องเล่าอยู่ อ่าซึ่งถ้าเป็นเรื่องจริงนะ เราก็จะ ทราบได้ว่าแม้แต่พระพุทธเจ้านะ ไม่ใช่มีครูบาอาจารย์ที่ถูกต้องมาคอยชี้แนะอยู่ ทุกชาติไปเสมอไปนะบางชาติท่านก็ ต้องคลำทางเอาเองแล้วไปไม่ถูกแล้วก็คุณภาพจิตไม่ได้ดิบได้ดี นะบวชห้าสิบปีไม่มีความสุขแม้แต่วันเดียวมันแปลมันสะท้อนอยู่ว่าที่ท่านเป็นฤาษีในชาตินั้นเนี่ยท่านทำสมาธิไม่ถูกทาง ถึงแม้ว่าท่านจะมีบุญบารมีในทางสมาธิมามากมายมหาศาลแต่ชาตินั้นไม่มีคนไกด์ถูกทาง ก็จบเลยจบเฮเลยนะห้าสิบปีเหมือนกับไอ้ความสุขเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นให้เกิดความชุ่มชื่นใจแต่อย่างใดอ่าทีนี้ ถามว่าเป็นบุญหรือไม่เป็นบุญเนี่ยท่านเอามาอ้างเป็นสัจจะ นะเป็นสัจจะวาจาเพื่อที่จะเอาบุญนั้นไปช่วยใครสักคนแล้วมันก็ช่วยสำเร็จด้วย นี่ก็แสดงว่าบนเส้นทางของการทำสมาธิการเดินจงกรมเนี่ยนะมันดีอยู่ แต่ ถ้าหากว่าเราไม่มีความสุข ถึงขนาด คิดไม่ดีหรือจิตใจย่ำแย่ตกต่ำ ไอ้วิธีการทำสมาธิแบบทู่ซีของเราเนี่ยมันถึงขั้นทำให้สุขภาพจิตตกนะหรือว่าจิตสุขภาพจิตเสื่อมลงเนี่ยอันนั้นควรหยุด เนี่ยมาเป็นขั้นๆนะคือข้อแรกควรหาวิธีที่จะให้เดินจงกรมนั่งสมาธิอย่างมีความชุ่มชื่นใจให้ได้นะซึ่งก็คือทำให้จิตอยู่ในอาการวิเวกอยู่ในอาการนิ่งอยู่ในอาการที่มีความพร้อมจะตื่นรู้สมถะที่ถูกต้องคือสมถะแบบพร้อมรู้นะ อันดับที่สองถ้าหากว่าพยายามที่จะหาทางทำให้ถูกต้องแล้วมันก็ยังมีความรู้สึกจืดชืดแห้งแล้งอยู่นะ ถามว่า ระหว่างเลิกทำไปเลยกับ ยังทู่ซีทำต่ออย่างไหนเป็นบุญนะก็คือทู่ซีทำต่อมีหลักฐานอยู่ในพระไตรปิฎกนะครับ อันดับสาม คือต้องดูตามจริงสำรวจตามจริงว่าไอ้ที่ทู่ซีทำไปเนี่ยมันถึงขั้นทำให้จิตตกไหมทำให้สุขภาพจิตเสื่อมลงหรือเปล่าทำให้เราเกิดความทุกข์ไปเปล่าๆหรือเปล่านะอันนี้ถ้าหากว่าถึงขั้นที่ทำให้มันเศร้าลงนะจิตใจเศร้าหมองอันนี้ควรเลิกอันนี้ควรหยุดนะเพราะว่าแสดงให้เห็นแล้วว่าวิธีทำสมาธิหรือว่าเดินจงกรมแบบของเราเนี่ย มันมันไม่ได้บุญแน่ๆแล้วมันทำให้เกิดอกุศลธรรมนะมันไม่ใช่แค่ทู่สีเฉยๆไม่ได้ไม่ได้แค่รู้สึกจืดชืดเฉยๆแต่มันถึงขั้นเป็นทุกข์เลยนะมีสามขั้นตอนเต้เต้ได้คำตอบไหมครับ
ได้คำตอบค่ะ แต่อยากถามเพิ่มคือที่ว่าจิตตกเป็นทุกข์กับความเครียดนี่อันเดียวกันไหมคะ
อันเดียวกัน คือพอเครียดเนี่ยมันมันสะท้อนแล้วว่าจิตของเราเนี่ยเริ่มไม่มีความสุขแล้วก็เริ่มเริ่มอยู่ในสภาพที่มันไม่ดีนะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคเต้เต้ครับ